ลุงป้อมกำลังจัดหนักจัดหนักไกลทั้งอุ๊งอิ๊งและทักษิณสังเกตให้ดีนะ รอบนี้นะฮะเสืออย่างน้อยสองตัวนะ ไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ว่า จะเป็นพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท นะครับไม่ว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลไม่ว่าท่านพุทธอิสระและอีกจำนวนมากประกาศจองกฐินกินโต๊ะสหบาทากำลังเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองอัดแน่นๆกันเลยนะที่เป็นประเด็นเล่าขานบอกเล่ากันมาการเคลื่อนไหวของเสรีพิสุทธิ์นะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวที่เห็นชัดเจนว่าประกาศสงครามกับทางฝั่งทักษิณชินวัตรค่อนข้างจะชัดเจน
โกหกใครไม่เป็นหรอกนะพูดอะไรก็พูดตรงๆแต่ถามว่าน้อยใจไหมก็บอกน้อยใจพรรคเสรีรวมไทยเนี่ยรับใช้เพื่อพรรคเพื่อไทยมาทั้งชีวิตแล้วกูรับใช้มึงมาทั้งชีวิตแล้วกูช่วยมึงมาตลอดว่างั้นน่ะอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะมีสติปัญญายังไงที่จะบริหารตรงนี้ ไม่มีหรอก เป็นการบริหารโดยพ่อทั้งนั้นนะคุณประวิตร นะคราวที่แล้วคุณปฏิวัติน้องสาวผม คุณจะมาอยู่ร่วมรัฐบาลได้ไงคราวที่แล้วต้องยอมเพราะว่าต้องการให้เสียงได้ครบก็ต้องยอม ให้ตระกูลวงษ์สุวรรณเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นคราวนี้คุณไม่มีสิทธิ์ คุณทักษิณก็พูดกับผมนะ ตอนผมไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะบอกยังไงงวดนี้ตั้งแต่ ต้นต้นปีนะตั้งแต่ต้นปี นะยังไงก็ไม่เอา นะยังก็ไม่เอาแต่ วันนี้ผมก็จะมีเอกสารสองชุดเพราะผมไปหาคุณทักษิณเยี่ยมคุณทักษิณมาสองครั้งนะครับ นะเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้ว กับกุมภาปีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเอกสารด้วยนะเอาเอกทีละชุดเดี๋ยวท่านจะสับสนนะนะครับ ชุดแรกก็เมื่อเดือนพฤศจิกานะครับ ท่านจะมาที่ไลน์แต่ผมขออนุญาต ปิดชื่อปิด โทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์อะไรต่ออะไรหน่อยนะครับ นะ เดี๋ยวดิ ก็ยังไม่ถึงเวลาอย่างนี้ผมจะสังเกตว่าผมยังไม่ได้พูดเลยคุณทักษิณมีอาการเป็นไง ไปถึงในห้องชกเตะกระสอบโชว์ผมหรือเปล่าหรือว่านอนป่วย
อย่างนั้นอธิบาย อันนั้นอธิบายได้ไหมคะท่านเสรีคะ
หรือหรือนอนป่วยอย่างเงี้ยนะใช่ไหมเอ้ยก็แค่นี้แหละ หนัง หนังใจเย็นๆใจเย็น
ท่านเสรีคะท่านเสรีเอาแชทมาเปิดแบบนี้แล้วท่านเสรีเอ่อไม่กลัวว่าต่อไปจะสานสัมพันธ์กับคุณทักษิณไม่ได้แล้วอย่างนี้
นะครับ นั่นมันมันถึงเวลาหรือยังล่ะ
กลัวไหมคะ แสดงว่าท่านท่านตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่จะตัด
คุณไม่รู้เหรอขั้นตอนเนี่ย ผมพูดมาสองเดือนสามเดือนก่อนพูดแค่ไปเยี่ยม ใช่ไหมก็ไม่สนใจ นะ อ่ะ พูดต่อมารายการของ Workpoint คุณทักษิณบอกจะไม่เอาตระกูลวงสุวรรณ ก็ไม่ใส่ใจ ใช่ไหมวันนี้ผมก็เปิดหลักฐานว่าผมไปเยี่ยมจริงๆ ก็ใส่ใจไหม ไม่ใส่ใจเดี๋ยว มันก็จะหมดตามมาทีหลังที่ใจเย็นนะมันต้องเป็นขั้นตอนยัง ยังยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวให้เขาให้เขาโต้มาก่อน
อาการคุณทักษิณที่
นะยังยัง
สี่เดือน
ยังไม่พูด
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเตะเตะแล้ว
ไม่พูด ใช่ผมแถลงข่าวผมก็พูดไปแล้วไงว่าผมไม่เอาแล้ว ไม่มีความจำเป็น
ไม่จะไม่ตระบัดสัตย์เหมือนกับพรรคอื่นๆใช่ไหมครับเหมือนคนอื่นๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวที่ นี่ผมไม่ได้พูด ผมจะร่วมไม่ร่วมนะผมยังไม่ได้เลยผมบอกผมถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเข้าใจไหมถ้าคุณไปฟังข่าวก่อนหน้านี้นะ ผมก็บอกผมไม่ใส่ใจนะผมเนี่ย ไปที่ไหนนะ คุณละเอารองนายกรัฐมนตรีมาเทียบกับผมสิ หรือเอานายกมาเทียบกับผมสิ คนจะศรัทธาใครมากกว่ากัน นะ คุณลงไม่ได้ลงไปคุณไม่รู้หรอกนะ ประชาชนเขาโอเคกับผมทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่ามันถึงเวลามันเงินอย่างเดียวเข้าใจไหมประเทศไทยมันอยู่แค่นี้ไอ้เกียรติยศศักดิ์ศรีผมไม่ด้อยกว่าใครหรอก
การ การพูดคุย
แค่นี้ผมก็ เยอะแยะแล้วนะภูมิใจแล้วนะ
เปิดเผยได้ไหมคะ
ไปที่ไหนคนก็พบ
เปิดเผยได้ไหมคะว่าตอนที่ไปคุยสองครั้งเนี่ย
ไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐอันนี้เป็นจริงหรือเปล่าครับ
ใครพลังประชารัฐป้อมกับผมไปกันด้วยกันได้เหรอ
มันมีมันมีกระแสออกมา
เฮ้ยก็แล้วคุณไปเชื่อกระแสได้ไงเรา
ว่าจะว่า
นะไม่มีมันคนละอย่างเลย นะก็ผมไม่เอาคณะปฏิวัติตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วผมจะไปนั่นได้ไง ใช่ไหม
วันนี้ที่มีการเปิดเผยเอกสารคือจะรอสายตรงจากคุณทักษิณไหมคะ
ไม่ต้องรอแล้วเปิดเผยนี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับผมแล้วเนี่ยนะ นะอย่างดีเขาก็ เขาก็ทำลายพรรค พลังประชารัฐทำลายพรรคประชาธิปัตย์ทำลายพรรคสายไทยมันสูญพันธุ์ใช่ไหมอย่างดีก็ก็ทำให้พรรคผมสูญพันธุ์ผมก็มีแค่หนึ่งเดียวมันจะไปแค่ไหนอ่ะ มันก็ไปครึ่งหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้เป็นการทำราคาค่าตัวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นการสร้าง
ไม่ไม่มีนะค่าตัวผมเหนือก็เยอะก็ประยุทธ์ให้ผมสามร้อยล้านน่ะนะ นะให้เป็นรองนายกผมยังไม่เอาแล้ว ไอ้นี่มันให้อะไรผมล่ะ ก็ไม่ได้ให้อะไรถูกไหม
หรือว่าจะ
โดยยังไม่ละเอียดเพราะว่าอภิปราย เรื่อง เรื่องในรัฐสภาอยู่ ด้วยความเคารพนะครับโดยส่วนตัวผมเคารพ ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอย่างยิ่ง และเคารพประวัติ ในการต่อสู้ของท่าน จนคนไทยได้ยกย่องให้เป็นวีรบุรุษนาแก ยังมีผลงานที่ตรึงตาตรึงใจ แต่ ที่ท่านจะถอนตัวออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ไม่ทราบว่าเหตุผลกลใด เพราะวันสองสองวันนี้ก็เจอที่ไวทีวีอยู่ ในวันที่รับพระบรมราชโองการของ นายกรัฐมนตรีแพทองธารท่านก็ไปร่วม เจอที่ไหนท่านก็บอกว่า ก็จะสนับสนุน พรรคเพื่อไทย การตัดสินใจในทางการเมืองเป็นเป็นเรื่องของแต่ละพรรคนะครับ แต่ว่าก็อยากถามคืนท่าน เสรีพิสุทธิ์ว่า ลองทบทวนเอาคำพูดครั้งสองครั้งที่ผ่านมาของท่านเองอะ แล้วเราเราไปศึกษาที่ว่า มันควรจะเป็นไปหรือไม่ เราให้เกียรติ อย่างสูงนะครับ โดยเฉพาะท่านเสรีพิสุทธิ์นี่เป็นรุ่นพี่ นักเรียนในร้อย ของหลายๆคน เป็นผู้บัญชาการ ตำรวจ ที่มีบทบาท มีคนบางคนบอกว่าเอ๊ะท่านออกมาแถลงข่าวเนี่ยน้อยใจเพราะเหตุไร เพราะการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีก็ยังไม่สำเร็จ มีบางคนว่าท่านไม่ได้เป็นรองนายกดูแลยาเสพติดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่เชื่อนะเพราะว่าโผครม.ยังไม่ปรากฏชัด ธรรมดาคนที่จะมาร่วมรัฐบาลจะเป็นหนึ่งเสียงก็มีความสำคัญ จะมีกี่เสียงก็มีความสำคัญ แต่ว่าในฐานะที่มีท่านมีหนึ่งเสียงคือคุณมังกร ยนตระกูล ซึ่งเคยอยู่พรรคไทยรักไทยมาก่อน คุณยนตคุณมังกรเองกับคุณเสรีก็ไม่ไม่ค่อยลงรอยกันเหมือนกัน ท่านอันนี้ก็ อยากให้ท่าน ได้ทบทวนนะครับอาจจะพูดแรงไป บอกว่าพูดถึงคำว่านักโทษด้วยนะ เออมันทำไมจะโกรธกันวันสองวัน
มติของพรรคประชาธิปัตย์ มีมติที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับเราก็จะทำหนังสือ ไปถึงพรรคเพื่อไทยเพื่อให้ทราบถึงมตินะครับเพื่อที่จะได้มีการพูดคุย ในส่วนของ การที่จะทำงานต่อไปแล้วก็จากการพูดคุยในเบื้องต้น มีการพูดคุยพรรคประชาธิปัตย์ได้รับการจัดสรรเก้าอี้เนี่ยสองเก้าอี้จากการพูดคุยกับท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับสองเก้าอี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการ หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการหนึ่งเก้าอี้นะครับซึ่ง ที่ประชุม ได้มีมตินะครับให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับนายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นี่คือผลสรุปของที่ประชุมที่วันนี้ได้มีการประชุมร่วมตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ครับ
พรรคเพื่อไทยก็ตั้งมากี่ปีแล้วยี่สิบหกปีแล้วครับ เลือกตั้งเราไม่เคยชนะเลย นะครับต้องยอมรับประชาธิปัตย์เราแพ้และคะแนนประชาธิปัตย์เราลดลงมาเรื่อยๆมันเป็นธรรมชาติ เมื่อเขาเลือกผมมาเป็นคณะกรรมการบริหารพรรค สิ่งไหนที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น สิ่งไหนที่ทำให้ได้สสเพิ่มขึ้นผมก็ต้องทำครับเพราะฉะนั้นเราต้องประเมิน ทุกฝ่าย ทุกฝ่ายสามร้อยหกสิบองศา แล้วเราก็นำเสนอในที่ประชุมนะครับเราสู้กันมาเราก็แพ้ แล้วอย่างวันนี้เนี่ยใครอยากให้เกิดสงครามบ้างผมว่าการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งไม่เกิดประโยชน์ใดๆต่อใครๆเลยครับ ผมก็เลยส่วนไหนที่ดับความขัดแย้งได้อยาก ที่จะฉีดน้ำให้ดับลงได้นะครับแล้วมันตั้งหนึ่งกันใหม่แต่ถ้าใครผิดก็ว่ากันตามผิดอีก
ผมไม่เอาระบอบทักษิณ มันมีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วว่าเหตุผลมันคืออะไรผมคงไม่อยากไปวิจารณ์อะไรมากตอนนี้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อมันไม่ใช่เรื่องอดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีหรือ สามสิบ ปีที่แล้วแต่มันเป็น ระบอบที่ยังอยู่ในปัจจุบัน สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า ในสถานการณ์ปัจจุบันประชาชนก็ อยากจะหวังพึ่งประชาธิปัตย์ในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านเหมือนกัน ในการช่วยเป็นปากเสียงในการตรวจสอบรัฐบาลแทนประชาชนก็มี มาก แล้วก็ไม่น้อยทีเดียวที่ผมติดตามพรรคต้องมีศักดิ์ศรีนะครับ ความจริงก็ได้มีการพูดกันมา พอสมควรแล้วก่อนหน้านี้ท่านชวนท่านก็พูดว่าทั้งหมดเนี่ยหัวหน้าพรรคก็พูด คนปัจจุบันเนี่ยบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องตัวบุคคลพรรคยังไม่ได้ไปทำอะไรนะครับท่านชวนท่านก็พูดชัดว่าถ้ามีใครไปทำอะไรก็เป็นเรื่องตัวบุคคลพรรค ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องประชาธิปัตย์อยู่ก็ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของประชาธิปัตย์คืออุดมการณ์ แล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริตสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องยึดมั่นแล้วก็ยึดถือไว้อะไรที่มันตรงข้ามเราก็ ไม่ควรที่จะไปร่วม หรือว่าไป จับมือหรือว่าไปทำอะไรด้วยนะครับเพราะว่า
การในข้อหาฝ่าฝืนจริยธรรมตามที่ได้อ้างอิงหรือเปล่าคะ
พรรคพลังประชารัฐ เราเป็นพรรคผู้ใหญ่ฮะ เราไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นหรอกฮะ เราเพียงแค่ บอกถึงว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องของคำมั่นนะฮะ คำมั่นไม่ใช่ไม่ต้องไปพูดคำมั่นนี่ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องลงลายมือชื่อกันนะฮะ มันเป็นการแสดงเจตนา ทีนี้ ผมก็ต้องถามกลับนะ ในระดับนายกรัฐมนตรีนะฮะ นะ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วางบรรทัดฐานไว้อย่างชัดเจนแล้วก็เมื่อไม่กี่วันเองเนี่ย นะนะฮะ
ตอนเลือกตั้งมันก็ก็อีกแบบหนึ่งพอหลังเลือกตั้งมันก็มีความรู้สึกว่า เงินก็เงินลุง ซื้อเหล้ามากิน กินเสร็จเมาก็ ก็เตะลุงอ่ะมีความรู้สึกอย่างนั้น ขอเพียงแค่นี้จบ
ไม่ใช่ครอบงำครอบคุมครอบครอง ท่านครอบครอง พูดง่ายๆก็คือ เหมือนเป็นเจ้าของพรรค มันเจ้าของสามารถกำหนดใครเป็นหัวหน้าใครเป็นนายกได้ใครเป็นรัฐมนตรีได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับบารมีคุณทักษิณเขาสามารถกำหนดสมาชิกก็ต้องยอม ต้องการใครเป็นอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงก็ต้องปฏิบัติตามผมยังบอกว่าท่านเศรษฐาเนี่ย เชื่อว่ารู้ว่าการเสนอชื่อท่านพิชิตไป ไม่ถูกต้อง จึงลังเลไม่ได้เสนอตั้งแต่ต้น เพราะเป็นเรื่องที่รู้กันทั้งหมดฮะ แต่ว่า คงเกรงใจ ที่เสนอไปเกรงใจและผู้ที่ขอเสนอก็คงจะเพื่อตอบแทนบุญคุณท่านพิชิต ท่านพิชิตก็ทำผิดตัวเขาเองผมเชื่อว่าเขาไม่อยากทำหรอกไอเอาเงินไปให้เสมียนศาลสองล้านบาทเนี่ยมันไม่ธรรมดา
หลายคนสนใจโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีซึ่งใกล้จะลงตัวเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าวันนี้เห็นภาพชัดแล้วนะครับแต่วันนี้ถ้าเราสำรวจ ชำเลืองมองดูฝ่ายค้านก็ต้องบอกว่า Dream Team เป็นฝ่ายค้านในฝันของหลายๆคนแหละนะครับ ทั้งคุณเฉลิมที่อาจจะอภิปรายเพื่อไทยแม้จะยังไม่ถูกขับพ้นจากเพื่อไทยแต่ส่งลูกชายมาพปชรแล้ว นะครับก็แน่นอนก็คงต้องตรวจสอบเพื่อไทยลุงป้อมและทีมนะครับในสภานอกสภาในสภาก็อาจจะมีทั้งคุณสันติคุณชัยวุฒินะครับนอกสภาก็ขุนพลข้างตัวบิ๊กป้อมไพบูลย์นิติตะวันเรืองไกรนักร้องเนี่ยนะครับก็ทำงานคู่ขนานไปนะครับประชาธิปัตย์ที่ไม่ไปร่วมกับเขานะครับ คุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพรรครัฐมนตรีหลายกระทรวงหรือแม้กระทั่งคุณมาจากมาตรฐานคุณ สรรเพชรบุญญามณีอย่างเงี้ยนะครับก็ประกาศว่าจะไม่ไปนะครับก็เป็นฝ่ายค้านต่อหนองนี้ก็คงต้องตรวจสอบรัฐบาลต่อนะครับรวมทั้งพรรคประชาชนซึ่งก็เป็นพรรคหลักใหญ่ใจความที่ เป็นพรรคหลักของฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับสำหรับพรรคนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดพรรคเสรีรวมไทยคุณเสรีเตมียเวทนี่สะบั้นรักกับคุณทักษิณเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้แถลงข่าวไปเจอคุณทักษิณชั้นสิบสี่มาสองครั้งแล้วรับปากว่าจะให้ตำแหน่งทางการเมืองแต่สุดท้ายก็ ไม่มีตำแหน่งอะไรคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าวันนี้ให้กลับไปเป็นรัฐมนตรีก็ไม่เอาแล้วก็เดินหน้าตรวจสอบ แล้วก็จะมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะพูดถึงเรื่องชั้นสิบสี่อาจจะมีหลักฐานมีภาพถ่ายแชทออกมาหรือเปล่าเนี่ย รับรองว่าตื่นเต้นน่าสนใจหรือแม้กระทั่งเสรีรวมไทยแม้จะไม่เหลือสสสักคนเลยนะครับย้ายไป อยู่พรรคอื่นกันหมดยังไม่ถูกขับออกแต่ว่าใจไปอยู่กับรัฐบาลแล้วหญิงหน่อยก็เล่นบทนอกสภา ที่จะเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลอุ๊งอิ๊งคือคนรู้ทันกันนะครับก็ทำให้ ไม่นับถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือคนเสื้อแดงเดิมๆที่มายืนอยู่คนละฝั่งคุณทักษิณแล้ววันนี้เนี่ยทำให้ ฝ่ายค้านทั้งในและนอกสภาในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่า Dream Team รับนายกใหม่อุ๊งอิ๊งแพทองธารเต็มกำลังแน่นอนนะครับ
สังเกตไหมสัจจะจะไม่มีในในในหมู่โจร เพราะโจรเนี่ย แสดงว่าไอ้ไม่มีสัจจะแสดงคนนั้นก็คือคือโจร
อืม
คือคนไหนไม่มีสัจจะ
ไอ้นั่นนั่นคือโจรเพราะสัจจะไม่มีในหมู่โจร
ไอ้นั่นน่ะโจร อื
อืม
ม
ถูกไหมล่ะ
เขาว่ากันว่า
ว่าว่าเขาว่ากันว่า
เมื่อก่อนเขาพูดว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรไง
ใช่เคยได้ยิน
คนไม่มีสัจจะเดี๋ยวก็คนก็รู้ ที่แรกคนก็เชื่อถือว่าหลังๆทุกคนก็ เลิกเลิกเชื่อถือ
อืม
พูดแล้วพูดแล้วไม่ทำพูดอย่างทำอย่าง
ครับ
เดี๋ยวนี้เยอะ
เดี๋ยวนี้เยอะ
นะประเทศไทย คนสมัยก่อนเขาต้องเลือกถือสัจจะเป็นสำคัญ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะก็สูบไปมีความสุขเจอนักข่าวก็ใส่หาย นักวิเคราะห์บางคนก็บอกว่าลุงป้อมกำลังลำบากกุนซือกำลังแย่นะครับในขณะที่บางคนก็บอกว่ารู้จักลุงป้อมน้อยไป นะฮะลุงป้อมกำลังจะแสดงอิทธิฤทธิ์แต่ที่แน่ห้าคดีแล้วเรืองไกรจัดให้กับอุ๊งอิ๊งอย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มีรายงานว่าคลิปวิดีโอ รวมทั้งภาพนิ่งและภาพวิดีโอไม่ว่าจะเป็นบ้านจันทร์ส่องหล้า ที่เกี่ยวข้องกับการครอบงำพรรคการเมือง นะครับแล้วก็เกี่ยวข้อง กับชั้น สิบสี่ กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาและที่แน่ๆ นะครับพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทนะครับออกมาแฉ แชทลับฮะที่เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตร พลเอกเสรีนะฮะบอกว่าจะ ถึงแม้ว่าจะมีการชวน กลับไปเป็นร่วมรัฐบาลเขาก็อาจจะไม่กลับไปแล้วนะก็เริ่มมีท่าทีว่าจะชวนกลับไปนะเสรีก็ประกาศบอกว่า ทักษิณนั้นไม่รู้จักบุญคุณ ที่ผ่านมาก็ช่วยมาเป็นจำนวนมากฮะเสรีพรรคเสรีรวมไทย นะก็เคยประกาศนะ บอกว่าอิงนะฮะ ประกาศบอกว่าอิงหลานรัก นะครับแล้วก็เคยบอกว่า เกิดมาเพื่อรับใช้เพื่อไทยนะแต่ปรากฏว่าทุกอย่างก็กลับตาลปัตร นะกลับตาลปัตรที่ว่าจู่ๆไม่มีโผคณะรัฐมนตรีรัฐขึ้นมานะฮะไม่มีพรรคเสรีรวมไทยขึ้นมาจู่ๆก็มานอกโผมาร่วมแถลงข่าวเพื่อทำการสนับสนุน จู่ๆพอไม่มีรายชื่อไม่ได้ไปลงชื่อเพื่อที่จะเป็น คณะรัฐมนตรีกับเขาก็เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมานะฮะ อุ๊งอิ๊งหลานรักนะครับ พร้อม เกิดมาพร้อมรับใช้พรรคเพื่อไทย กลายเป็นแฉทักษิณชินวัตรแฉอุ๊งอิ๊งชุดใหญ่กันเลยทีเดียวแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักวันนี้ ที่ผมจะมานำเสนอประเด็นหลักวันนี้ลุงป้อมก็จัดหนักให้แล้วนะวันนี้ก็ห้าคดีนะฮะรวมทั้งครอบงำพรรคการเมืองของเพื่อไทย ที่มีการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้ก็บรรดาเสืออย่างน้อยสองตัวนะลุงป้อมกับพลเอกเสรีเตมียเวทจัดให้แต่กระแสข่าวที่เกิดขึ้นหนาหูมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย คนที่เลือก ให้อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับพูดกันในกลุ่มนักการเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นฝั่งพลังประชารัฐและก็พรรคการเมืองต่างๆเนี่ยก็พูดกันเยอะเลย ว่าคนที่เลือก อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับลือกันในกลุ่มพวกเดียวกันเนี่ย ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยไม่เป็นความจริง ไม่เป็นความจริง นะฮะไอ้พวกนี้พูดไปเรื่อย ที่ผ่านมาก็ลือมาตลอดเศรษฐารอดสัญญาณดีนะสัญญาณข้างบนดีสัญญาณข้างในดีนะในหลวงให้สัญญาณพูดไปเรื่อยมาตลอด รอบนี้ก็เช่นกันมั่วอีก นะฮะ ไม่มีฮะ พระเจ้าอยู่หัวไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องอุ้งองอุ้งอิงทั้งนั้นนะ นะฮะผมเห็นฟ้าหญิงอุบลรัตน์ท่านแสดงความยินดีพระองค์เดียวท่านเดียวที่แสดงความยินดีกับอุ๊งอิ๊ง นะครับอาจจะมีความสนิทกับอุ๊งอิ๊งก็ได้นะฮะเพราะที่ผ่านมาก็เคยไปร่วม พรรคไทยรักษาชาตินะครับแล้วก็ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีสุดท้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชโองการไม่ให้ลงสมัครเลือกตั้งสุดท้ายพรรค ไทยรักษาชาติเนี่ยก็ถูกยุบไป นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ที่แน่ไม่มีไม่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรง มีคำสั่งอื่นใดนะฮะมาไม่มีไม่มีอันนี้ confirm เลยนะนี่เป็นหัวใจสำคัญแต่ประเด็นตอนนี้ นะครับ ลุงป้อมเป็นยังไงลุงป้อมก็บูรพาพยัคฆ์ไง นะฮะทหารเสือพระราชินีไงทำไมลุงป้อมทำอะไรลุงป้อมกำลังจัดหนักจัดหนักไกลทั้งอุ๊งอิ๊งและทักษิณสังเกตให้ดีนะฮะ รอบนี้นะฮะเสืออย่างน้อยสองตัวนะ ไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่ว่าจะเป็นพลเอกเสรีเตมียเวท นะครับไม่ว่าคุณสนธิลิ้มทองกุล ไม่ว่าท่านพุทธอิสระและอีกจำนวนมากประกาศจองกฐินกินโต๊ะสหบาทากำลังเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆงานนี้การเมืองมาเร็วไปเร็วจบเร็วและกวาดเกลี้ยง อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน น้ำท่วมเพราะคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนตอแหลเป็นพวกหนักแผ่นดิน คนไม่ดีขี้โกงขายประเทศ เกิดอาเพศต้องประสบภัย จ้องแต่หวังโกงกินไม่ทวินอะไร เอาแต่ได้เพื่อพวกของตัวเอง ไม่กลัวเกรงเรื่องผิดพลั้งพลาด หวังอำนาจไม่เคยหวั่นเกรง ต้องตอแลเพียงใดต้องทำร้ายคนกันเอง ไม่กลัวเกรงทำชั่วบาปกรรม หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน น้ำท่วมเพราะคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนตอแหลเป็นพวกหนักแผ่นดิน